ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน AFC Women Asian Cup ปี 2022 นะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้ 8 ทีมที่เข้าไป ในรอบ Quarter Final แล้วนะครับ โดยที่ไทยจะไปเจอกับญี่ปุ่นนะครับ ในวันที่ 30 มกราคมนะครับ เราจะไปเจอกับญี่ปุ่นในวันที่ 30 มกราคมนะครับ โดยที่เวลาเนี่ยครับ เดี๋ยวต้องมันอัปเดตกันอีกทีนะครับ ไอ้นี่เวลาไม่แน่ใจว่า มันจะต้องบวกเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ อาจจะต้อง ถ้าอย่างนี้นะ มันก็คือบ่ายโมงเนาะ แต่ไม่น่าใช่นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตเวลาอีกทีหนึ่งนะครับ และ จีนนะครับ ไปเจอกับเวียดนาม ออสเตรเลียเจอเกาหลีใต้นะครับ ถ้าออสเตรเลียเข้ารอบไปนะครับ ก็จะจับคู่ ผู้แพ้ นะครับ เกาหลีใต้ก็น่าจะไปเจอกับผู้แพ้ ของไชนีสไทเป กับฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็ ผู้แพ้ระหว่างจีนกับเวียดนามนะครับ ก็จะมาเจอ ผู้แพ้ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งโอกาสที่ เรา จะไปเจอ กับ เวียดนามนี้ก็มีสูงนะครับ ถ้าออสเตรเลียชนะนะครับ ถ้าออสเตรเลียชนะเกาหลีใต้นะครับ แต่ถ้า ออสเตรเลียแพ้เกาหลีใต้นะครับ คราวนี้ โอ้โหนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ ผู้แพ้รอบนี้นะครับ ก็จะเหลือแค่ 3 ทีมจะต้องมาเพลย์ออฟกันนะครับ ก็จะเป็นผู้แพ้ของจีน นะครับ ผู้แพ้ ของไทยญี่ปุ่นผู้แพ้ของคู่จีน คู่แพ้ของคู่ไทยญี่ปุ่น ผู้แพ้ของ ไชนีสไทเปกับฟิลิปปินส์นะครับ มาเจอกันแบบพบกันหมดนะครับ ถ้ากรณีที่ ออสเตรเลียนะครับ ไม่สามารถผ่านเข้ารอบรองนะครับ แต่ว่าก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะ ยังไงเราก็ต้องแข่ง นะครับ เรายังไงก็ต้องเจอแน่ๆนะ เวียดนามเนี่ยเราต้องเจอแน่นอน นะครับ ก็มาลุ้นกันแมตช์นี้ไม่แน่นะ เราอาจจะ หักปากกาเซียนชนะญี่ปุ่นก็ได้นะ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราแพ้ญี่ปุ่นนะครับ เราก็ยังมีนัดให้แก้ตัวนะครับ อีก 1 หรือ 2 นัดนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูผลระหว่างคู่ ออสเตรเลียกับญี่ปุ่นด้วยว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ เชียร์ อะไรดี นะฮะ ถ้าออสเตรเลียเข้ารอบไปนะครับ ก็ เล่นแมตช์เดียวกับเวียดนามนะเชียร์ออสเตรเลียดีกว่า แต่ถ้า เกาหลีใต้ ไม่ใช่แต่ถ้าเกาหลีใต้ชนะนะครับหรือออสเตรเลียตกรอบนะครับ ก็ยังมีลุ้นอยู่ดีนะครับเพราะว่าเราก็น่าจะเจอไม่หนักนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ไม่เจอเกาหลีแน่นอนนะฮะเท่าที่ ดูมานะครับก็เตรียมเชียร์กันวันที่30นะครับเดี๋ยวเวลาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับเราเข้ารอบ8ทีมแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ไปนอนสบายๆหวังว่าแอป Eleven Sports นะมันคงไม่เหมือนวันนี้นะครับวันนี้ คู่ไทยกับ ออสเตรเลียนี่โอ้โหกว่าจะได้นะครับกว่าจะได้ ดูนะบางทีสลับไปเป็นของอินโดนะฮะบางทีก็ดูไม่ได้ดูค้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็เตรียมเชียร์นะครับวันที่30มกราคมนะครับ วันไหน วันอาทิตย์นะครับ โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ